พริกธันเดอร์งามๆต้นกล้า ตระกูลธันเดอร์เรดธันเดอร์ซูเปอร์ธันเดอร์เนี่ย ยอดสวย ใช้ได้เลย ดูพริกทันเดอร์วันนี้มันจะมีซูเปอร์ทันเดอร์แล้วก็เรดทันเดอร์เนาะ วันนี้ ค่ะวันนี้ให้ดูต้นกล้าพริกของทันเดอร์เนาะ อันนี้เป็นซูเปอร์ทันเดอร์ต้นกล้าสวยๆปีที่แล้วปลูก200ต้นตาย เจออากาศร้อนแล้วก็น้ำท่วมอันนี้ซูเปอร์ทันเดอร์นะ อันนี้เรดทันเดอร์ด้านนี้ตายเนี่ยตายทยอยตายเดี๋ยวต้องย้ายออกแล้ววันนี้เนี่ย นี่ อันนี้เรดทันเดอร์ ซูเปอร์ทันเดอร์เรดทันเดอร์นี่เขาจะแดงเร็ว ข้อแตกต่างของเรดทันเดอร์นี่จะเม็ดสั้นกว่าซูเปอร์ทันเดอร์อันนี้ซูเปอร์ทันเดอร์ นี่ ประมาณ2 ปีก่อนเนาะได้เมล็ดพันธุ์มาช้าแล้วก็ทดลองปลูกไม่กี่ต้นก็ใช้ได้โอเคดกดก รสชาติเขาจะไม่เผ็ด เท่าไหร่มันจะพอๆกับจินดาแดง เนาะ ประมาณนี้วันนี้เดี๋ยวต้องย้ายเรดทันเดอร์ก่อน เพราะว่าเรดทันเดอร์นี่เริ่มทยอยตายไปหมดแล้วเดี๋ยววันหลังมาย้าย ซูเปอร์ทันเดอร์ ปีนี้ว่าจะปลูกอย่างละ แถว แถวหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันประมาณ150ต้นไหม เดี๋ยวต้องทำเผื่อๆไว้ จะไม่ปลูกเยอะเท่าไหร่หรอก นี่ ต้นกล้าสวย สวย ด้านนี้ก็ซุปเปอร์ธันเดอร์ก็สวย นะต้นกล้าสวย นี่ ใบจริงเริ่มมาแล้วโผล่มาแล้ว ต้นกล้าค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยเนี่ย ถ้าไม่เจออากาศหนาวเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะ นี่เจอความหนาวตาย เพราะว่าอากาศมันติดลบเนาะลบทุกวัน วันนี้ลมแรงด้วย เดี๋ยวให้ดู ต้นกล้าที่เขาทยอยตายเนาะมันหนาวเนี่ย ตรงโคนมันจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็จะเนี่ยแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ทยอยตาย มันหนาว ค่ะวันนี้ดู กลุ่มพริกขี้หนูของทันเดอร์เนาะ อันนี้เป็นซูเปอร์ทันเดอร์ ต้นกล้างามงามเนี่ยงาม ใบสวยด้วย อันนี้ของซูเปอร์ทันเดอร์ นี่สองถาด ใช้ได้ เดี๋ยวไปดูเรดทันเดอร์ค่ะ อันนี้เป็นของเรดทันเดอร์เนาะเรดทันเดอร์ก็ใช้ได้ ต้นกล้าสวย สวยใช้ได้